เยอะ นี่มาจากต่างประเทศเนี่ย ประเทศไหนนะลืมไปแล้ว
เยอรมันนะเจ้าค่ะวันนี้ก็จะบินกลับแล้วก่อนที่จะกลับก็ขอให้
นี่เยอรมันเออ วันนี้บินกลับเนาะอืม
ได้เต็มที่
เออ
ก็มีคำถาม
อืม
อีกคำนะคะที่ว่า เอ่อเราดูจิตเกิดดับเกิดดับตลอดเวลา ตั้งแต่เข้ามาศึกษาธรรมของพระพุทธเจ้านะเจ้าค่ะก็ก็เห็นตลอดนะเจ้าค่ะก็คือว่า
อืม
เอ่อได้ยศ เสื่อมยศแต่ว่าก็ได้เงินก็เงินก็ออกเอ่อแต่ยศก็ยังยังอยู่นะเจ้าค่ะก็คือว่ากิจการก็รุ่งมากแต่ทีนี้ก็ไปเห็นที่ว่า เราอยู่กับคนทุศีลเยอะเขาไม่ยอมรับ ธรรมของพระพุทธเจ้าเลยก็เลยปล่อยวาง แล้วก็ทำงานไปเรื่อยๆ
อืม
แต่ตอนนี้ก็ คือเห็นเห็นเยอะมากเลยเจ้าค่ะที่ว่าเกิดดับเกิดดับเนี่ยแล้วเรารู้สึกว่าเบื่อ เบื่อสังสารวัฏนี้
อืม
อ่าสี่ห้าปีมารู้สึกช่วงนี้เบื่อนะเจ้าค่ะก็เลยบินลงมาเลย
อืม
<laughs> ก็เอ่ออยากจะถามว่า ตอนเนี้ยเรารู้สึกเบื่อแล้ว
อืม
ทำไงดีเพราะว่าก็มีโครงการที่จะ ทำกิจการต่ออย่างเช่นว่าไปทำเกสต์เฮาส์หรือบังกะโลอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าพอมาเข้ามาวัดช่วงนี้ก็เลยรู้สึกเบื่ออีกแล้วเจ้าค่ะไม่รู้จะทำไปทำไม
อืม อืมอืม อืมไม่อยากทำนะ
ค่ะ
ไม่เป็นไรเอาพระสูตรนี้ไปว่าคนเราเจริญสองทางได้ทั้งทางโลกและทางธรรมเห็นไหม คนเราเจริญด้วย บุตรภรรยาข้าทาสกรรมกรทรัพย์อันเต็มขนาดแห่งบุรุษ ขณะเดียวกันก็เจริญด้วยศรัทธาศีลสุตตะจาคะปัญญา นะ คนที่มีธรรมสิบอย่างตัวเนี้ย จะเอาดีได้ทั้งฝ่ายโลกและฝ่ายธรรม ดังนั้นโลกเรายังไม่ต้องทิ้งก็ได้เหมือนพระองค์ตรัสกับช่างไม้อะ ศรัทธาในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์อย่างไม่หวั่นไหวนะ แล้วก็มีใจปราศจากความตระหนี่นะแค่นี้เป็นโสดาบันละใช่ไหม เนี่ยอันนี้พระสูตรเรื่องความเจริญสิบอย่าง ของอริยะ เจริญด้วยนาและสวนทรัพย์เข้าเปลือกบุตรภรรยานี่ไม่ได้ห้ามมีบุตรไม่ได้ห้ามมีภรรยานะ มีก็มีไปไม่ได้ว่าอะไร ได้อยู่ในศีลห้าใช่ไหมอ่ะ เจริญด้วยทาสกรรมกรที่เต็มขนาดแห่งบุรุษ เจริญด้วยสัตว์สี่เท้าขณะเดียวกันต้องเจริญด้วยอะไรไปด้วยห้าอย่างศรัทธาศรัทธานี่คือศรัทธาใคร ศรัทธาพระพุทธเจ้าศรัทธาสัมปทาเนี่ยผู้เจ้าอธิบายว่าต้องชี้ไปที่ตถาคตองค์เดียวไม่มีพระธรรมพระสงฆ์ด้วยนะอืมบอกศรัทธาในตถาคตและเชื่อการตรัสรู้ของตถาคต เพราะว่าถ้าศรัทธาผู้เจ้าถูกต้องเนี่ยพระธรรมพระสงฆ์จะตามมาเองเพราะพระธรรมก็คือออกจากปากพระพุทธเจ้า และพระสงฆ์ก็คือผู้ที่ปฏิบัติดีตรงควรชอบตามที่ผู้เจ้าบัญญัตินั่นเองนะดังนั้นมันจะถูกต้องหมดถ้าศรัทธาอย่างลงมั่นในพระพุทธเจ้านี่คือศรัทธาสัมปทาที่พระองค์ขยายความมาไว้ การเจริญด้วยศีล พระองค์ก็เอาแค่ศีลห้า อาตมาจึงเน้นศีลห้า เพราะศีลห้าเนี่ยเป็นคุณธรรมของโสดาบันได้แล้ว เป็นคุณธรรมของผู้ที่เจริญไม่เสื่อมได้แล้วเข้าใจไหมอ่ายังไม่ต้องขยับมาอุโบสถก็ได้แต่ถ้ามีกำลังขยับไม่เป็นไรนะไม่ได้ห้ามใครทำดีนะแต่ขอต่ำๆคือศีลห้าก่อนเข้าใจไหม เจริญด้วยสุตตะ สุตตะก็คือคำสอนของตถาคตเป็นคำคำเดียวที่แทนคำพระเจ้าได้ทั้งหมดธรรมและวินัยนะอ่าก็บอกสุตตะ เจริญด้วยจาคะ จาคะเนี่ยคือก็คือการให้ทานการเสียสละการแบ่งปัน แต่ต้องมีมุมคือ ละความตระหนี่ นะ การให้ทานเนี่ยแต่ไม่ได้ละความตระหนี่เนี่ยหลุดพ้นไม่ได้ นั้นจาคะแบบพระศาสดาต้องละความตระหนี่เป็นมลทิน นะ มุมของการไม่ละความตระหนี่มีอะไรเช่นพระองค์ก็ยกตัวอย่าง แบบแรกก็คือหวังผลในทานมีจิตผูกพันในผลมุ่งการสั่งสม คิดว่าเราตายไปจากได้สวยผลของทานนี้อย่างเงี้ย แบบสองคิดว่าให้ทานเป็นการดีแบบสามทำตามประเพณีปู่ย่าตายาย แบบต่อมาคือสมณะไม่หุงหากินเราหุงหากินได้ไม่ให้ไม่ควรให้ดีกว่า แบบต่อมาก็คือคล้ายๆกันคือสมณะไม่หุงหากินแต่ไปเชื่อพวก สมณพราหมณ์เหล่าอื่นฤาษีที่แนะนำมาในครั้งก่อน แบบสุดท้ายก็คือคิดว่าทำไปเพื่อความปลื้มใจปิติใจสมนัตใจ นะ อันเนี้ย พระองค์บอกว่ายังต้องเป็นอาคามีคือยังเป็นผู้ที่ต้องกลับมาสู่สังสารวัฏ คือยังไม่พ้นนรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัยแต่แบบสุดท้ายคือโยมให้ทาน นะด้วยการที่เป็นเครื่องปรุงแต่งจิตเป็นบริขารจิต ขยายลงมารายละเอียดลงมาคือการละความตระหนี่นั่นเองนะ เขาจึงให้ข้าวน้ำผ้ายวดยานระเบียบของหอมเครื่องลูบไล้ที่นอนที่อยู่อาศัยประทีปโคมไฟแก่สมณะหรือพราหมณ์ ครั้นตายแล้วพวกนี้จะไปเกิดเป็นพรหมกายิกานังเทวานัง และหลังจากตายจากพรหมกายิกาก็จะเป็นอนาคามีเกิดอีกหนึ่งคราวแล้วหลังจากตายจากอนาคามีจะปรินิพพาน นี่เป็นมุมของจาคะที่จะทำให้เราเนี่ย ปรินิพพานได้ สุดท้ายก็คือปัญญา นะศรัทธาศีล สุตาจาคะ แล้วก็ปัญญา ยังมีธรรมห้าประการเนี่ย ธรรมห้าประการนี้นอกจาก จะเป็นเหตุให้เจริญทั้งสองทางนะ ยังเป็นเหตุสมปรารถนาด้วยนะ ใครต้องการสมปรารถนาให้ทำห้าข้อนี้นะ คือศรัทธาศีลสุตตาจาคะปัญญานะห้าข้อนี้เป็นเหตุสมปรารถนานะ นี่เหตุสมความปรารถนา ภิกขุทั้งหลายเราจักแสดงเหตุสำเร็จ เราจักแสดงเหตุสำเร็จความปรารถนาแก่เธอทั้งหลาย พวกเธอทั้งหลายจงฟังเหตุสำเร็จความปรารถนานั้นจงใส่ใจให้ดีเราจะกล่าว ภิกขุทั้งหลายภิกขุในธรรมวินัยนี้เป็นผู้ประกอบด้วยศรัทธาศีลสุตตาจาคะปัญญาเธอมีความปรารถนาอย่างนี้ว่าโอ้หนอ เมื่อตายไปแล้วพึงเข้าถึงความเป็นสหายแห่งกษัตริย์มหาศาลเถิด ดังนี้เธอจึงตั้งจิตนั้นอธิษฐานจิตนั้นเจริญจิตนั้นความปรารถนาและวิหารธรรมเหล่านั้น อันเธอเจริญแล้วอย่างนี้ทำให้มากแล้วอย่างนี้ย่อมเป็นไปเพื่อความสำเร็จในภาวะนั้น ภิกขุทั้งหลายนี้มรรคนี้ปฏิปทาเป็นไปเพื่อความสำเร็จในความเป็นสหายแห่งกษัตริย์มหาศาล แล้วก็ไล่พระมหาศาลข้าบดีมหาศาลจาตุมหาราชิกะดาวดึงยามาดุสิตนิมมานรดีไล่ไปหมดเลยโยมปรารถนาได้หมดเลยสร้างห้าตัวนี้แค่นั้น นะ เราเนี่ยเลือกเกิดได้นะถ้าเรารู้พุทธวจนะคำของตถาคตเนี่ย ใครบอกเลือกเกิดไม่ได้เนี่ยเพราะเขาไม่รู้คำตถาคต แต่พอรู้คำตถาคตพระเจ้าบอกสร้างเหตุปัจจัยไปเลยเดี๋ยวได้นะอ่าอย่างนี้ พอเข้าใจไหมโยม นะ มีเพิ่มไหมคำถาม นะ ยังไม่มีนะอ่ายังไม่มีใครมีอะไรเพิ่มไหม อ่า
ขอขออนุญาตค่ะพระอาจารย์ขอสองข้อนะคะ
อืม อืม
ข้อแรกฟังวันนี้ค่ะอย่างนี้ความเข้าใจของคนที่เข้าใจว่านิพพานคืออนัตตาก็ถือว่าเข้าใจไม่ตรงตามพระศาสดาใช่ไหมคะ
เอ่อก็แค่พระพุทธเจ้าไม่เคยบัญญัติ เมื่อไม่เคยบัญญัติเนี่ยเราต้องคิดแล้วอันนี้เราพูดเองหรือว่าฟังใครมาพูดนะ เพราะว่า เอ่อสิ่งที่พระองค์บอกเป็นอนัตตาก็คือรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเป็นอนัตตานะแล้วเราก็ เห็นเหตุปัจจัยแล้วว่าสิ่งที่เป็นอนัตตาเนี่ยจะเป็นไปเพื่ออาพาธ ดังนั้นถ้านิพพานเป็นอนัตตานิพพานจะเป็นไปเพื่ออาพาธนะ ซึ่งพระองค์จะเทียบตรรกะเอาไว้ให้ว่าเพราะรูปเป็นอนัตตารูปจึงเป็นไปเพื่ออาพาธ นะ ถ้ารูปเป็นอัตตาแล้วไซรูปจะไม่เป็นไปเพื่ออาพาธ นะดังนั้น รูป เป็นไปเพื่ออาพาธรูปจึงเป็นอนัตตา แต่ถ้าเราไปพูดว่านิพพานเป็นอนัตตานิพพานก็ต้องเป็นไปเพื่ออาพาธ ด้วยตรรกะตรงนี้นะอ่า อ่ะ ประเด็น
แต่มีมีอีกอย่างหนึ่งอะค่ะแต่ว่าสัตตานางผู้ยึดติดนะคะที่ท่องไปในห้าคติอะค่ะ
อืม อืม
ดูเหมือนว่าจะเป็นไปเพื่ออาพาธแต่ก็ไม่ได้เป็นไปเพื่ออาพาธเพราะว่า ก็ ยังวนเวียนว่ายอยู่ในในห้า
สัตตนังไม่ได้อาพาธนะสัตตนังเป็นผู้ยึดติด ยึดติดสิ่งที่อาพาธตัวมันไม่ได้อาพาธนะ สัตตานังไม่มีตัวสัตตานังเป็นบทพยัญชนะที่ใช้แทนสิ่งสิ่งหนึ่งระวังให้ดีแล้วเวลาพูดสัตตานังก็มักจะเอาความเป็นตัวตนสวมเข้าไป ใช่ไหม นั้นผู้ยึดติดเนี่ยผู้เจ้าก็บัญญัติในพระสูตรนี้อยู่แล้วท่านไม่มีประธานของประโยคนะ อืม ท่านอยู่ๆท่านก็พูดมาเลยว่า ฉันทะราคะนันทิตัณหาใดมีอยู่ในรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณแล้วใครอ่ะเป็นคนมีฉันทะราคะนันทิ ไม่รู้ไม่บอกตัดประธานของประโยคออกไปเพราะว่าเกิดไม่ปรากฏ ให้เราทราบว่าสัตตานังเป็นเพียงบทพยัญชนะที่พระผู้มีพระภาคทรงบัญญัติเพื่อใช้เรียกสิ่งที่มา มีฉันทะราคะนันทิตัณหาในขันธ์ห้าคือมายึดติดขันธ์ห้านั่นเองหมดความยึดติด สัตตานังก็ ไม่ใช่ผู้ยึดติดแล้ว นะ พระผู้มีพระภาคก็เรียกสิ่งสิ่งนั้นว่าวิมุตติญาณทัศนะผู้รู้ในวิมุตติคือการหลุดพ้นนั่นเอง นะ
ขอบคุณค่ะ ข้อสองนะคะ
อืม
อย่างในกรณีมีคนสงสัยอย่างภิกขุที่ท่านแสดงธรรมเนี่ยอย่างบรรยายคุณของความตายอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
จะถือว่าอาบัติไหมคะ
อืม เราบรรยายคุณของความตาย เราบรรยายตามพระพุทธเจ้าเราไม่ได้บรรยายคุณของความตายเราบรรยายคุณของพระสูตร ที่ท่านตรัสว่าถ้าใช้ฟังในช่วงมรณกาเลจะได้อานิสงส์อย่างนี้ อ่า การพรรณนาคุณแห่งความตายเนี่ยพระองค์บัญญัติไว้ในปาราชิกสี่ ว่า ภิกขุนั้นเนี่ยนะ พรรณนาคุณแห่งความตายด้วยคำว่าแน่นายผู้เป็นชาย มีประโยชน์อะไรแก่ท่านด้วยชีวิตอันชั่วนี้ท่านตายเสียดีกว่าเป็นอยู่ดังนี้เธอมีจิตใจอย่างนี้มีดำริอย่างนี้พรรณนาคุณแห่งความตายก็ดีชักชวนเพื่ออันตายก็ดีโดยหลายในแม้ภิกขุนี้ก็เป็นปาราชิกาสังวาสไม่ได้นะอ่าดังนั้นการพรรณนาคุณแห่งความตายหรือการแสวงหาสัตราอันจะนำเสียให้แก่กายมนุษย์นั้นเนี่ยนะ ก็จะเป็นปาราชิกทั้งสิ้น แต่เราไม่ได้ไปพรรณนาคุณความดีของการตาย พรรณนา คุณประโยชน์ของคำสอนของตถาคตที่เมื่อใครได้ยินได้ฟังก่อนสิ้นชีวิตนั้น สังโยชน์ห้าที่ยังไม่สิ้นก็จะสิ้นสังโยชน์ห้าที่สิ้นแล้วจะได้เป็นอรหันต์ ซึ่งพระศาสดาตรัสแก่พระอานนท์ ในการปรารภการตายของภิกขุชื่อภักขุนะ นะอ่าเป็นอย่างนี้เพราะนั้นคนละอย่างกัน
ถ้าอย่างนี้ ถ้าอย่างนี้ที่ที่เรามาฟังกันนะคะ อย่างพระคุณสูตรอย่างเงี้ย ที่เรานำไปแสดงให้คนอื่น หรือว่าที่เรามาฟังในใต้ศาลาไม้เนี่ย เราก็คำว่าหาว่าเราบรรยายพรรณนาคุณแห่งความตายนี่ก็ถือว่าตกไปไม่ถูกต้อง
ไม่ เขาไม่ละเอียดไง ดังนั้นความ แยบคายของแต่ละคนที่มาฟังคำพระศาสดาเนี่ย ไม่แยบคายก็ไปนั่งปรุงแต่งกัน เราลองมาดูสิว่า เ, เวลาเราเราคุยเรื่องนี้ เราจะพูดแต่พระพุทธเจ้าตรัสอย่างนี้นะ ว่าอานิสงส์หกประการของผู้ที่ได้ยินได้ฟังคำตถาคตก่อนสิ้นชีวิต นะ มีอะไรบ้าง ก็ไล่ตั้งแต่ข้อที่หนึ่งไปเลย เขาได้เห็นตถาคต ตถาคตย่อมแสดงธรรมอันงามในเบื้องต้นงามในท่ามกลางงามในที่สุด ประกาศพรหมจรรย์พร้อมทั้งอัตถพยัญชนะบริสุทธิ์บริบูรณ์ดีแล้วสิ้นเชิงเนี่ยสังโยชน์ห้าที่ยังไม่สิ้นก็จะสิ้นนี่ไง จิตของเธอย่อมหลุดพ้นจากสังโยชน์อันเป็นไปในส่วนเบื้องต่ำห้าเพราะได้ฟังธรรมเทศนานั้นเห็นไหม อ่า อันนี้ บัญญัติเพื่อกับทุกคน ไม่ได้บัญญัติกับภักขุณะคนเดียวนะ ภักขุณะนั้นเนี่ย พระผู้มีพระภาคเนี่ย บอกกับพระอานนท์ เฉยๆว่า เหตุใดอินทรีย์จึงผ่องใส เพราะพระอานนท์ เมื่อนิมนต์พระศาสดาไปแสดงธรรมให้ภักขุณะแล้วพระศาสดาแสดงธรรมเสร็จหลีกไป นะ แล้วพระอานนท์ก็บอกหลังพระเจ้าหลีกไปได้ไม่นานภักขุณะก็ทำกาละลง แต่ชวีวันผ่องใสยิ่งนักเหตุใดจึงเป็นเช่นนั้น พระพุทธเจ้าบอกว่าอานนท์ ไม่ผ่องใสได้อย่างไรล่ะนะ ก็เพราะก่อนฟังเนี่ยภักขุณะยังละสังโยชน์ห้าเบื้องต่ำไม่ได้เลย สังโยชน์มีสิบ ห้าเบื้องต่ำห้าเบื้องสูง ละห้าเบื้องต่ำไม่ได้ก็แสดงครบสิบก็ปุถุชนนั่นแหละ นะ แต่หลังจากฟังธรรมแล้วเนี่ย ภักขุณะเนี่ย ละสังโยชน์ห้าเบื้องต่ำได้ นั่นก็แสดงว่าที่พระนนท์ถามว่าทำไมอินทรีย์ผ่องใสล่ะภักขุณะเนี่ย ก็คือเพราะละสังโยชน์ห้าเบื้องต่ำได้ นะ เพราะว่าเดิมก่อนฟังธรรมยังละไม่ได้ แล้วหลังจากฟังธรรมแล้วเนี่ยจึงละได้ จากนั้นเนี่ยพระองค์ก็ตรัสต่อว่า อานิสงส์หกประการ ของผู้ที่ได้ยินได้ฟังคำตถาคตหรือใคร่ครวญเนื้อความแห่งธรรมะในกาลอันควรนั้น นะ จะเป็นอย่างไร ก็จะแบ่งเป็นสองกลุ่มกลุ่มละสามแบบรวมแล้วเป็นหกประการ ในสองกลุ่มนี้กลุ่มหนึ่งคือถ้ายังละสังโยชน์ห้าไม่ได้ก็จะละได้กลุ่มสองคือถ้าละสังโยชน์ห้าได้แล้วจะได้เป็นอรหันต์ ภาคุณะอยู่ในกลุ่มนี้ต่างหากที่ยังละสังโยชน์ห้าไม่ได้แล้วละได้ภาคุณะไม่ได้อยู่ในกลุ่มนี้ นะดังนั้นอานิสงส์หกประการนี้มอบให้แก่ทุกคน นะ ที่ได้ยินได้ฟังคำพระองค์ในช่วงก่อนสิ้นชีวิต ซึ่งสามลักษณะเนี่ยลักษณะที่หนึ่งคือได้ฟังจากตถาคตโดยตรง ลักษณะที่สองเนี่ยพระผู้มีพระภาคบอกว่าเขาไม่ได้เห็นตถาคต แต่เขาได้เห็นสาวกของตถาคต แล้วสาวกตถาคตเนี่ยแสดงธรรมอันงามในเบื้องต้นงามในท่ามกลางงามในที่สุด ประกาศพรหมจรรย์พร้อมทั้งอัฏฐพยัญชนะบริสุทธิ์บริบูรณ์สิ้นเชิงแก่เธอ สังโยชน์ห้าที่ยังไม่สิ้นก็จะสิ้นจิตก็หลุดพ้นอันนี้คืออานิสงส์ข้อที่สอง นะ อีกประการหนึ่ง จิตของภิกขุ ยังไม่หลุดพ้นขอข้อที่สอง จิตของภิกขุยังไม่หลุดพ้นจากสังโยชน์อันเป็นไปในส่วนเบื้องต่ำห้า ในเวลาใกล้ตายเธอไม่ได้เห็นตถาคตเลย แต่ได้เห็นสาวกของตถาคต สาวกของตถาคตย่อมแสดงธรรมอันงามในเบื้องต้นท่ามกลางที่สุด ประกาศพรหมจรรย์พร้อมทั้งอัฏฐพยัญชนะบริสุทธิ์บริบูรณ์สิ้นเชิงแก่เธอ จิตของเธอย่อมหลุดพ้นจากสังโยชน์อันเป็นไปในส่วนเบื้องต่ำห้าเพราะได้ฟังธรรมเทศนานั้น ในช่วงมรณกาเล ก่อนตรัสพระสูตรนี้พระองค์จะตรัสมรณกาเลล็อกไว้ข้างหน้าทั้งหกประการ ในหกประการเนี่ย ก็จะบอก คือช่วงก่อนตายทั้งหกข้อนะเฉพาะช่วงนี้เท่านั้นที่เขาจะได้ผล <coughs> ดูก่อนอานนท์ นี้เป็นอานิสงส์ข้อที่สองในการฟังธรรมมะโดยกาละอันควรเอาไปดูข้อที่สาม อีกประการหนึ่งจิตของภิกขุยังไม่หลุดพ้นจากสังโยชน์อันเป็นไปในส่วนเบื้องต่ำห้า ในเวลาใกล้ตายเธอไม่ได้เห็นตถาคตและไม่ได้เห็นสาวกตถาคตเลยนี่ประเภทที่สามนี่คือพึ่งตัวเอง อันนี้คือเน้น เพราะสองข้อแรกเนี่ยโยมต้องต้องพึ่งคนอื่นนะ ต้องพึ่งพระพุทธเจ้าแต่พระเจ้าปรินิพพานแล้ว โยมยังเหลืออีกหนึ่งคือสาวกเอามาพูดให้โยมฟัง แต่ถ้าเกิดช่วงตายแล้วไม่มีใครมาบอกให้โยมฟังทำยังไงเอาข้อที่สามนี่เลยคือโยมต้องจำได้เองเข้าใจไหม จำได้เองแล้วเอามาใคร่ครวญเนื้อความแห่งธรรมะในกาลอันควร พระองค์ตรัสว่าอย่างนี้ จิตของภิกขุอีกประการหนึ่งจิตของภิกขุยังไม่หลุดพ้นจากสังโยชน์อันเป็นไปในส่วนเบื้องต่ำห้านั่นคือปุถุชนเลยพวกเราธรรมดานี่แหละ ในเวลาใกล้ตายเห็นไหมจะล็อกคำคำนี้เอาไว้ทุกข้อเลยทั้งหกข้อเลย เธอไม่ได้เห็นตถาคตและไม่ได้เห็นสาวกของตถาคตเลยแต่ย่อมตรึกตรองเพ่งด้วยใจซึ่งธรรมะตามที่ได้ฟังมาได้เรียนมา เมื่อเธอตรึกตรองเพ่งด้วยใจซึ่งธรรมะตามที่ได้ฟังได้เรียนมาอยู่จิตของเธอย่อมหลุดพ้นจากสังโยชน์อันเป็นไปในส่วนเบื้องต่ำห้า ดูก่อนอานนท์นี้เป็นอานิสงส์ข้อที่สามในการใคร่ครวญเนื้อความแห่งธรรมะโดยกาละอันควร นะ นี่คือสังโยชน์ห้ายังเบื้องต่ำยังไม่สิ้นก็จะสิ้น จากนั้นอีกสามอานิสงส์ก็คือพวกสังโยชน์ห้าสิ้นแล้ว ก็จะตรัสเหมือนกันเลย นะ พวกนี้ก็จะได้นิพพานอ่าอันนี้ข้อที่สี่ จิตของภิกขุในธรรมวินัยนี้ได้หลุดพ้นจากสังโยชน์อันเป็นในส่วนเบื้องต่ำห้าแต่จิตของเธอยังไม่น้อมไปในนิพพานอันเป็นที่สิ้นไปแห่งอุปธิกิเลสอันหาธรรมอื่นยิ่งกว่าไม่ได้ ในเวลาใกล้ตายเห็นไหมล็อกสเปคอีกแล้วข้างหน้าทุกครั้งก่อนจะได้นิสงส์ตรงนี้ต้องช่วงใกล้ตายเท่านั้น เธอย่อมได้เห็นตถาคตตถาคตย่อมแสดงธรรมอันงามในเบื้องต้นงามในท่ามกลางงามในที่สุดประกาศพรหมจรรย์พร้อมทั้งอัตถพยัญชนะบริสุทธิ์บริบูรณ์สิ้นเชิงแก่เธอจิตของเธอย่อมน้อมไปในนิพพานอันเป็นที่สิ้นไปแห่งอุปธิกิเลสอันหาธรรมอื่นยิ่งกว่าไม่ได้เพราะได้ฟังธรรมเทศนานั้น อานนท์นี้เป็นอานิสงส์ข้อที่สี่ในการฟังธรรมะโดยกาลอันควรไปดูข้อที่ห้าข้อที่ห้าคือไม่ได้เห็นตถาคตแต่ได้เห็นสาวกตถาคตเห็นไหมเธอไม่ได้เห็นตถาคตเลยในเวลาใกล้ตายล็อกไว้แล้ว เธอไม่ได้เห็นตถาคตตอนนี้พระเจ้าปรินิพพานแล้วแต่เรายังมีสาวกของตถาคตและสาวกตถาคตเนี่ยก็แสดงธรรมอันงามในเบื้องต้นงามในท่ามกลางงามในที่สุดประกาศพรหมจรรย์พร้อมทั้งอัตถพยัญชนะบริสุทธิ์บริบูรณ์สิ้นเชิงแก่เธอ จิตของเธอย่อมน้อมไปในนิพพานอันเป็นที่สิ้นไปแห่งอุปธิกิเลสอันหาธรรมอื่นยิ่งกว่าไม่ได้เพราะได้ฟังธรรมเทศนานั้นอานนท์นี้เป็นอานิสงส์ข้อที่ห้าในการฟังธรรมะโดยกาลอันควรนี่แค่ฟังนะ อ่าและพระเจ้าไม่มีเงื่อนไขใดๆเลยแค่นี้พอทำไปแค่นี้เชื่อตถาคตทำแค่นี้หลุดพ้นได้นะแต่ต้องช่วงเวลาใกล้ตายเท่านั้น เพราะช่วงนี้อินทรีย์จะแก่กล้านะ ส่วนข้อสุดท้ายก็คือ พึ่งตัวเองนะ ไม่ได้เห็นตถาคตนะแล้วก็ไม่ได้เห็นสาวกตถาคตแต่ตรึกตรองเพ่งด้วยใจซึ่งธรรมที่ได้ฟังได้เรียนมานะจิตเธอย่อมน้อมไปในนิพพานอานิสงส์ข้อที่หก นะหกประการ ดังนั้นเราพรรณนาพระคุณของธรรมะพระศาสดาในช่วงเวลาใกล้ตายที่มนุษย์นั้นจะได้รับอานิสงส์อันพึงได้ที่พระผู้มีพระภาคทรงบัญญัติเอาไว้นะไม่ได้มาพรรณนาคุณแห่งความตายยังไม่ ต้องรีบตายยังไม่ควรตายต้องได้อริยบุคคลก่อนเข้าใจไหมอ่าถึงจะค่อยตายกันอืม อ่ามีข้อสงสัยอะไรอีกไหมล่ะ
ขอโอกาสครับพระอาจารย์
ตรงไหนเนาะ อ่าอ่าเชิญ
ฮัลโหล อ๋อครับพระอาจารย์ผมเป็นชาวมอญครับ
อืม
มาจากอำเภอสมพึ่ง
อืม
พอดี ผมมีเรื่องจะถามเพราะว่า ผมตอบอ่าแฟนผมไม่ได้ เขาถามมาว่า อาภิกษุณีแล้วก็ อ่าแม่ชี บิณฑบาตได้ไหมเขาบอกอย่างนี้ผมตอบไม่ได้ก็เลยมาหาคำตอบตรงนี้ครับ
อ่า อืมอืม ภิกขุณีบิณฑบาตได้สิเพราะภิกขุณีเป็นนักบวช เหมือนกับภิกขุนั่นแหละเป็นนักบวชเหมือนกันพุทธบริษัทสี่ ภิกขุภิกขุณีอุบาสกอุบาสิกานะ ส่วนแม่ชีเนี่ย คำว่าแม่ชีเนี่ยเป็นคำภาษาไทยนะ คำพระศาสดาเนี่ยก็คืออุบาสิกาหรือมีคำหนึ่งคือโอดาตวัสนา แปลว่าคฤหัสถ์ผู้นุ่งขาวอยู่ประพฤติพรหมจรรย์ รักษาอุโบสถแปดประการแล้วนุ่งขาว พระศาสดาเรียกว่าโอดาตวัสนา นะ ส่วนอุบาสกหรืออุบาสิกาเนี่ย มีเหตุปัจจัยสองอย่างนะที่ชัดๆมีหลายเหตุปัจจัยนะ แต่สองอย่างที่คือรักษาศีลห้า กับรักษาอุโบสถแปดประการก็ได้ นะแต่อาจจะไม่จำเป็นต้องนุ่งขาว แต่พอนุ่งขาวพัวเนี่ยก็จะเป็นโอดาตวัสนานี่จะเป็นคำที่พวกเราไม่ค่อยเคยได้ยินกันนะแต่ โอดาตวัสนาเนี่ย หรืออุบาสกอุบาสิกาเนี่ยไม่มีข้อวัดในการบิณฑบาต เพราะไม่ได้เข้าถึง การบวชไม่นับเป็นนักบวชนะ
อ๋อครับ
อ่า
ก็เลยบิณฑบาตข้าวไม่ได้
นัก เอ่อ ไม่ได้บัญญัติส่วนจะทำ ก็ไม่รู้อ่ะ ว่าทำแล้วถูกเปล่าอ่ะก็พระเจ้าไม่ได้บัญญัตินะ เออ ไม่ได้ให้แต่ไม่ได้ห้าม ก็คือฟรีสไตล์อ่ะก็เป็นฆราวาสอยากทำอะไรก็ทำไง
อ๋อครับ
ใช่ไหมอ่านักสี่บริษัทเนี่ยผู้เจ้านับเป็นนักบวชแค่สองบริษัทนะ
ครับ
ภิกขุกับภิกขุณีนะสามเณรก็ยังไม่ใช่นะสามเณรีก็ยังไม่ใช่นะสิกขมานาก็ยังไม่ใช่นะ นักบวชเนี่ยเรียกชัดๆโดยบาลีว่าอุปสัมบัน อุบาสกอุบาสิกาสิกขมานาสามเณรสามเณรีเรียกอนุปสัมบันคือไม่ใช่นักบวช นะ ศักดิ์และศีลไม่เท่ากัน
ครับ
อืมศีลก็รักษาแค่ห้ากับแปดไปพอแล้ว
ครับ
นะ พอเข้าใจไหม อ่าก็ตามสะดวก
ผมพอเข้าใจแล้วผมจะได้ตอบเขายังไงครับ
อ่า
ขอโอกาสขอโอกาสให้ทางสำนักพระพุทธตอบเลยดีไหมครับขออนุญาตนิดหนึ่งนะครับอาจารย์ครับ
ผมว่าในเมื่อพุทธบริษัทสี่นี้นะครับก็จะมี
ภิกขุ
ภิกขุ
ภิกขุณี
ภิกขุณีนะครับแล้วก็อุบาสกอุบาสิกานะครับ
อุบาสก
ในกรณีที่เป็นแม่ชีเนี่ยเราก็มาเข้าเป็น
อุบาสิกาใช่
อุบาสิกา แต่ทีนี้การใช้ศัพท์การใช้ศัพท์บิณฑบาตเนี่ยเราจะใช้เฉพาะภิกขุ
อืม
ภิกขุณีใช่ไหมครับดังนั้นถ้าเกิดว่าแม่ชีออกไป
อืมใช่
ออกออกไปปุ๊บเราก็จะไม่เรียกบิณฑบาตเราก็จะเรียกไปว่าไปขอบริจาค ครับผมเนี่ยอย่างเงี้ยครับผมฮะครับแต่ถ้าเกิดคุณเป็น ภิกขุหรือว่าภิกขุณีแล้วเนี่ยหรือว่าสามเณรีหรือว่าสามเณรนี้ออกไปเนี่ยเราถึงจะเรียกว่าบิณฑบาตนะบอกเขาแต่ถ้าเกิดแม่ชีออกไปปุ๊บเราจะไม่เรียกว่าบิณฑบาตเราก็จะเรียกว่าบริจาคอย่างนี้ก็ได้แล้วแต่ตามศัพท์ดังนั้นออกไปได้ไหมก็ไปได้แต่จะไปเรียกว่าแม่ชีไปบิณฑบาตนี่ไม่ได้ก็แม่ชีไปขอบริจาคนะครับเพราะบิณฑบาตใช้ได้เฉพาะภิกขุภิกขุณี
อ๋อครับ ครับ
อืม
สามเณรสามเณรีครับผมขอบคุณครับ
อืมเนาะ
ครับ
เนาะผู้เจ้าไม่ปัญญาเนี่ยจะทำไงเนี่ยอย่างอย่างโยมก็แนะนำเนี่ยเหมาะแล้วเนาะ
อ๋อครับครับผมพอเข้าใจแล้วครับเพราะเมียผมเขาไม่ได้ฟัง
อืม อ่า อ่าฮะ
ไม่ไม่ได้ฟังแล้วเขามาถามเพราะผมฟังพระอาจารย์มา ประมาณห้าหกเดือน
อ๋อ
พอดีก็เขาก็ เขาทำอะไรก็ผมก็ตอบไปแบบนี้ แล้วก็เขาก็ทำเรื่องนี้มางงตึบเลยไม่รู้จะตอบยังไง
นะ
พอดีผมไป ไปกลับไปอำเภอสมพึ่งกลับมานี่ไม่กลับไปบ้านก่อนเลยมาหาตรงนี้ก่อน
อ่า
ผมมานี่ก็งงทำมาตลอดทางเลย
อืม
ไม่รู้จะมานั่งรถอะไรเงี้ยไม่รู้เลยเพราะผมไม่เป็นหนังสือทำมาตลอดทางเลยนั่งรถเมล์มานี่แหละ
อืม อืม โอ้มีฉันทะมากนะพยายามจังเลย
ทำมาหมดเลย
เออ
ก็เลยพอดีเจอตรงนี้บอกว่าเข้ามาไกลมันก็เลยเจอมอเตอร์ไซค์ก็เลยเข้ามาถึงตรงนี้
อ๋อ
เพื่อมาถามคำเขาอย่างเดียวเลยผมไม่รู้ตอบไม่ได้ครับ
เออ
ผมฟังมา
เออ
ทุกเรื่องเลยไม่มีไม่เจอ
ไม่เจอไม่เจอ
ถามแบบนี้มา
ใช่ใช่
ผมก็เลยต้องมานี่
เออใช่
ครับ
อ่าอ่าสาธุ